สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะครับ จัดโปรกันสักหนึ่ง อี พี นะครับ มีใหม่มีเก่านะครับผมนะฮะปะปนกันไปนะ พระฟอร์มสวยๆช่วงนี้ก็ หายากหน่อยนะครับเป็นจังหวะนะบางทีก็ได้มาก็ ขายเลยก็มีขายไวก็มีนะครับ จังหวะหา ก็ไม่เจอก็ไม่มีนะนะครับ มา พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่แสงเยอะไปไหม ตรงนี้ฟอร์มสวยนะครับ พิมพ์สวย เอาเอา สองพัน แล้วกันนะนะครับ เอา สองพัน ครับนะฮะพร้อมส่งด่วนๆนะครับราคานี้ ไม่แพงนะครับผม โปรโมชั่นนะครับ จัดโปรจัดโปร เนื้อสวยพิมพ์สวยนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผม นี่ เอาเน็ตเน็ตสองพันนะครับตรงนี้นะครับฟอร์มสวยดี นะครับ ข้างหลังนะครับดูด้านหลังนะเนื้อเป็นไตๆนะ นะครับ ฟอร์มสวยนะครับพิมพ์ดีนะครับ พิมพ์นิยมเลยนะ คมชัดลึกดีนะครับพระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เอาไวๆเอา สองพัน นะครับผมนะฮะใครชอบทักมาขอรูปเพิ่มนะ มา องค์นี้เป็น เจ ดี นะครับ เจ ดี ใหญ่วัดระฆัง องค์นี้ไม่เคยไลฟ์นะ เนื้อดีมากเลยแต่พระช้ำๆนะครับ เนี่ย ช้ำๆแต่มันมากเลยนะครับ จะส่องให้ชมนะครับ นี่ เนื้อจัดมากเลยนะครับ องค์นี้เอาไวๆพร้อมส่งด่วนๆนะครับเอาเน็ตๆเลยนะ เอาพันท้วนนะครับเนื้อโคตรมันเลยครับ เอฟ ซี นะครับพระช้ำๆบางคนชอบนะ นะครับได้เนื้อ ได้ความเก่าได้ธรรมชาติ นะฮะ มันเลยครับตรงนี้นะฮะ นี่ เอาพันท้วนนะครับผม อยากได้ทักมาให้ไวนะครับ คลาสสิกเลยนะครับหนูเนื้อหลังนะโอ้โห นี่เนื้อจัดมากเลยนะครับ นี่เนื้อแบบนี้บางคนก็ไปแกะพิมพ์ใหม่นะครับ นะขึ้นพิมพ์ใหม่ได้เลยนะครับ เนื้อจัดมากเลยนะหนึ่งพันบาทไม่แพงนะครับ เนี่ย ทรงเจดีย์นะครับผมสภาพช้ำๆนะครับ นะแต่ดูแล้วไม่หักนะหลังหูหลังมันมากเลยนะครับ เอาพันท้วนนะครับผมพันท้วนๆนะครับเจดีย์ใหญ่ เจดีย์ใหญ่วัดระฆัง มา นี่ปกโพ อ่า ตรงนี้ก็เอาพันท้วนแล้วกันเนาะเอาไวๆนะครับ จำทุนไม่ได้แล้วตรงนี้นะครับซื้อมันเท่าไหร่ไม่รู้นะ เอาพันท้วนแล้วกันเนาะ สวยดีนะครับ นี่น่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่านะดูก่อน นี่ฮะเนื้อจัดนะครับ มีคาบคาบหน่อยๆนะต้องตีบางขุนพรหมนะครับผม นี่เนื้อที่บิ่นตรงนี้หน่อยแกร่งมากเลยนะนี่ฮะ เนื้อแกร่งนะครับ จัดโปรนะครับจัดโปรเนื้อดีนะครับตรงนี้นะพันท้วนนะครับ เอาไวๆพันท้วนนะครับ นี่ มีกรวดเทานะน่าจะเป็นบางขุนพรหม นี่ด้านหลังนะครับ นี่ ปกโพนะครับเอาพันท้วนนะครับผม ผมส่งด่วนนะครับราคานี้เน็ตเน็ตนะผมจำทุนไม่ได้แล้ว เอาพันท้วนนั่นแหละนะ ตรงนี้เพิ่งได้วันนี้นะครับเป็นเจ็ดชั้น เจ็ดชั้นนิยมเนื้อเป็นหินรับมีดเลยนะ เนี่ยเนื้อเป็นหินมีดโกนไม่ใช่หินรับมีดนะ เออ แกร่ง นี่ฮะสภาพใช้หน่อย เกจโยเจ็ดชั้นนิยมนะครับ เนี่ยฮะ นี่ เนื้อจัดนะครับออกเป็นโซนพระใช้แล้วก็แบบแกร่งโซนกระดูกนะครับ แกร่งแต่นุ่มนะเออ เนื้อเหมือนหินเม็ดโกนนะฮะ นี่ฮะ องค์นี้เอา สองพัน นะครับผม เอา สองพัน นะครับองค์นี้ซื้อซื้อมาพันกว่าบาทนะฮะเอา สองพัน แล้วกันเนาะ นะครับเนี่ย เนื้อแกร่งนะฮะ เจ็ดชั้นนิยมนะครับเนื้อแกร่งๆนะครับ โซนกระดูกนะแต่ส่องไปแล้วนุ่มนะ นะนี่พระไม่หักไม่ซ่อมนะเท่าที่เห็นนะครับ เนี่ยฮะ ใครชอบจัดไปนะครับผม เจ็ดชั้นนิยมนะครับได้มาวันนี้นะนะฮะ เอา สองพัน ทุ่นๆพร้อมส่งนะครับ นะฮะใครชอบจัดไปนะครับน้ำหนักดีนะไม่เบา หน่วงมือดีจังนะครับ ราคาก็หลากหลายนะครับคืนนี้นะนะครับ แต่ไม่แพงนะ อันนี้นุ่มดีจังนะหลังดีนะครับ หกชั้นอกตันนะครับผม ตรงนี้หลังสวย นี่ผ้าลึกดี เนี่ยมีตำหนิเส้นซ้อนตรงนี้ก็มีนะนะครับ เนื้อดี เนื้อนุ่มนะเน่าๆหนึกๆนุ่มๆนะครับ เจ็ดอ่าหกชั้นอกตันนะครับหกชั้นอกตัน ข้างสวยนะครับมีรอยฝนกระดาษทรายเนาะนะครับ นี่ฮะ นี่ตำหนิเข้าตรงนี้นะมีนะ เห็นไหมมีเส้นอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่าด้านหลังสวยนะครับมีรอยนิ้วมือลางๆ แล้วก็มีรอยฝนกระดาษทรายนะครับผมรอยแต่งกระดาษทราย นี่ฮะ ด้านหลังสวยนะครับเนื้อสวย นะของนี้เอาพันห้าเนาะนะครับ พันห้าพร้อมส่งนะครับเอาด่วนๆนะครับผม นี่หลังสวยนะครับ นะฮะ ทักมาขอรูปเพิ่มนะครับ หกชั้นอกตันนะครับผม เอาพันห้านะครับ มาองค์สุดท้ายนี่ดูง่ายจังเลยนะครับเนื้อยังกับวัดระฆัง อันนี้หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเป็นวัดไหน อันนี้เป็นหลวงพ่อแพรนะครับสมเด็จ ยุคแรกยุคต้นนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรลองพิมพ์นะครับผมนะฮะ เป็นเนื้อผงหลังเรียบนะครับ เนื้อผงหลังเรียบนะครับ มันจะมีหลังรอยนิ้วมืออะไรอย่างนี้นะอันนี้รอยนิ้วมือเลือนไปแล้วนะก็เรียกหลังเรียบนะครับผม อาจจะมีหลังยันหลังอะไรด้วยอันนี้เป็นรองพิมพ์ก็คือว่าเป็น แม่พิมพ์เดียวกับเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองที่เป็นเป็นเหรียญหล่อ นะครับเป็นสมเด็จเหรียญหล่อเนี่ยบล็อกเดียวกันนะครับ อ่าอันนี้เขาใช้กดพิมพ์ก่อนนะเรียกว่าลองพิมพ์นะครับ ถ้าเป็นเหรียญหล่อก็แพงมากเลยนะหลายหมื่นนะครับ เนื้อสูตรเดียวกับวัดระฆังนะครับเนี่ยเขาบอกว่าใช้แทนวัดระฆังได้เลยนะครับ สวยๆก็หลายพันนะนะครับ นี่ผมได้มาอย่างนี้นะครับโหเนื้อจัดมากเลยนะครับ เนื้อเหมือนวัดระฆังเลยครับ เอฟ ซี นะฮะ ผมว่าดูง่ายนะส่วนตัวผมว่าดูง่ายนะนะครับแต่ว่าพระ ไม่ไม่ได้แพร่หลายเพราะมีน้อยนะ สร้างปีสองสี่เก้าสี่นะครับยุคต้นนะครับดูเนื้อนะโหเนื้อจัดจ้านมากเลยนะฮะ เนี่ย ดูเนื้อนะครับ น่าใช้นะครับเขาบอกใช้แทนวัดระฆังได้เลยนะ จริงๆผมว่าจะเก็บนะเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีพระไลฟ์นะก็เลย ลองดูนะครับดูหลังนะครับ เอฟ ซี หลังดูโคตรง่ายเลยฮะ เนี่ย นี่ เห็นไหมฮะ แท้ดูง่ายเลยครับ เอา สองพัน นะครับผมนะฮะเอา สองพัน นะครับ เขาว่าใช้แทนสมเด็จวัดระฆังได้เลยนะครับเพราะว่า สูตรการทำผงในการ ในการสร้างนะครับสูตรเดียวกับ ผงสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ นะฮะสูตรเดียวกับวัดระฆังเลยนะครับนี่ สร้างปีสองสี่เก้าสี่นะครับปีลึกนะฮะสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ สมเด็จรองพิมพ์นะครับผมสมเด็จรองพิมพ์เนื้อเนื้อผงนะครับ อ่า เอา สองพัน นะครับผมนี่น่าใช้มากเลยนะครับดูง่ายนะครับดูง่ายมากเลย เนื้อเนี่ยโหนะ จัดจ้านมากเลยนะครับนี่ไปเลี่ยมทองขึ้นคอได้เลย นะครับ อ่ะใครชอบองค์ไหนนะครับแล้วก็ทักมานะครับผมทักมาขอรูปเพิ่มนะ นะครับ อี พี นี้มีหลายองค์นะครับราคาก็หลากหลายนะ ราคาไม่เท่ากันนะครับนะสูงสุดก็ สองพัน นะครับ สองพัน มี สองพัน มี หนึ่งพันห้าร้อย มี หนึ่งพัน นะครับผมตามนั้นนะครับ ชอบองค์ไหนทักมานะครับโอเคนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ